ฮะ งูแม่ช่วยคืองูที่มีพิษ เวลาคนตีมันสีไรคนนะ
งูขดอยู่ห่างงูไปซอย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าถ่าผู้ชายมากัน
มันพร้อมสิพุ่ง
ตาตาแล้วแล้วตาแล้วแล้วมันพร้อมสิพุ่ง <laughs> ตอนนี้นะภารกิจนะ
ว่าไม่ได้เยี่ยวหรอกมีงูไหม
เออเดี๋ยวจะผมเหี่ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนลูก
มุมอยู่มุมมุม
โอ้ยนู่นทางนู้นไปนะ
มุมบันไดเนี่ยมุมบันไดเนี่ยมุมนั้นมุมในฟังทางนั้น
สร้างผลแล้ว
มุมบันไดฟังทางนั้นมันขดมันพร้อมสิกระโดดพุ่ง
งูแม่ซอยนะครับ
งูไม่ซอยมันมันพุ่งสิคนดิ
งูยังครับ
งูแม่ช่วยนะครับงูแม่ซอยนะครับ
งูไม่ซอย มันจะพุ่งสิคนมาพุ่งกระโดดสิคนมุม
มันกัดใส่นี่
นี่นี่นี่เบิ้มมือมุมบันได
โอ้เอาไม้ดำๆ
มันไม่ผิด <laughs> ไม่ผิดวะนะ
ทางนั้นมุมไปทางนั้น ย่างไปทางนั้น
เออโอ้
มันพุ่งดิมัน
พุ่งโยกไปเห็นโตมันก็จะเนี่ย
มันขด
เอา
โอ้
โอ้ย
ว่าตัวว่าไง
โอ้ยต้าต้าเอาหัวไม้เอาเอาด้ามเอาเอาตรงด้ามจับดิ
โอ้
คนมัน
โห
ตัวว่าไง
เอาตรงด้ามเอาตรงด้าม
ก็ว่าตัวว่าไงอยู่แต่มันพุ่งใส่คนดิมันกัดคนตายดิ
เออ
งูนี่กัดคนตายดิ
เออเขาต้องขาครับเพราะว่า
มันมันมันพุ่งดิมันกระโดดดิ
โอ้นี่ของแท้ครับนี่ดู
มันจะกระโดดย่องย่องเลยดิ
โอ้เออ
มาถือ
โอ้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
มันตัวมันตัว
ไม่โดน
มันตัวว่าไงดอกแต่มันพุ่งใส่คน
อันนี้คือแม่ซอยครับ
งูไม่ซอย
รองเท้ามันอ่อน ลงมาเลยอ๋อต้าจัดการต่อ
มันตัวว่าไงดอกแต่มันพุ่งใส่คน
เวอร์น้ำตาเขาตีแล้วนะ
โอ้ใจไหม โอ้
โอ้
กะว่าครูก้องผมกะว่าตัวเท่าแขนนู่นน่ะ
แต่ยังบอกว่าตัวว่าไง
โอ้ยเมื่อกี้นี้ยังบอกอู้ตัวใหญ่ๆเลยนะ
มันเป็น บอกตัวเป็นไง้
โอ เราเดินไปเราตกใจหมดตัวเล็กนิดเดียว
ตัวว่าไง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ต้าต้าเอาให้เอาให้แบะเอาให้แบะเพื่อความชัวร์
เพราะว่างูมันนี่มันกัดคนตาย
งูนี่มันกัดคนตายมัน
กัดคนตายอีหลีตัวมันใหญ่ซ้ำนี่ละ
ภาษาไทยว่างูหยังครับงูแม่ซอยนี่
แม่นี่แต่งูแม่ซอยคือมันสิพุ่งนะมันสิหดหัวเข้ามาแต่มันสิกัดคนมันสิกระโดดไปใส่เขาเลยมันพุ่งที่พี่เหลาไปพุ่งเลย
เออ งูแม่ซอย
เอองูแม่ซอย
ขันคนมันสิไล่คนมาเลยนี่
ไล่มันไปใส่กับกูเลี้ยงไล่หมดละ
เออกูแลน้ำเลยกันเนี่ย
มันติดจ้องติดจ้องคนนี้เป็นสีเลย
เออ
น่าจะตายแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วจับจับหางแล้วมันก็ดู
บ่เหลือ
จับหางกันด้วยกล้าวะ
ตัวมันใหญ่หรอกแต่มันมันใหญ่ซ้ำนี่แหละ
ตัวไม่รอดแล้วแหละวิญญาณ แต่นู่นล่ะ
พานนี่คนขายงูย่านวะเฮ้ย
นี่ครับ
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย
มันตัวซ้ำนี่แหละแต่มันกัดคนตาย
ตัวซ้ำนี่นะอันนี้คือตัวใหญ่สุดแล้ว
อันนี้คือไงสุด
เอามันงูดินดินี่
บ่แม่นค่ะแม่ซอย
โอ้อันตรายครับอันตราย
สังเกตว่ามันคนโลกมันคนเข้าหากัน
หนาหนาฝนนะครับพองูอีกแล้วครับ
มันพุ่ง
นี่แหละครับคือต้องระมัดระวังนะครับหนาฝนนะครับ
จะได้ที่ว่า
ขันเฮาบ่ขามันมันก็สิกัดเด็กน้อยนะครับ
รู้เรื่องนี่
มันได้ให้มักมานั่งเล่นนั่งกับแพงหลาย
อืม เออเด็กน้อยมันนั่งเล่นนั่งแพ้ยังกินข้าวครับมันต้องจัดการครับ พอมันสิไล่เด็กน้อยนะครับ
แม่มันอะไรยังไง
โอเคครับโอเค
ไปลงทางเดี๋ยวก่อนนะขยะค่ะมันนะ
อืมถังขยะเลย
น่าสิไกลไปแล้วผมว่านี่
มาแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยตายแล้วแขวหักแล้ว โอ้ยมันก็ดิ้นมา จับมันก็ดู
บ่มันใจยาได้ค่ะ
จับไหมก็ดู เออขี้หางออก โอ้โห
ยังดินเนาะ
โอ้ยหางยังดิ้นอยู่ครับ
หางยังดิ้นอยู่ มันหัวใจมันอยู่หางแมงงูไหม
เขาว่าตีงูหลังบ่หักนี่
เออเอาเรียบร้อยแล้ววันนี้ เออเอาจบข่าวนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับ
เอาไปอยู่ครับ
การพระเอกหนึ่งได้กันครับ
จบคลิปไป เด้อ